เลย
สวัสดีคร
ระวังหัน่อยนะ
บ เอฟ ซีสาวหน่อยเอฟ
ฮ่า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 
ซี ลาวอิง
พอแล้วพอยังไงก็พอ
มาคุยกันในครับพี่น้องเกี่ยวกับคมชัดลึกอวอร์ดอะครับพี่น้อง
ฉันแค่เล่นตลกนิดหน่อยนะ แต่จริงๆก็ตกใจเหมือนกัน
ที่เกิดขึ้น
ชายชราไปกันเถอะ
เกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งหรือว่าเกี่ยวกับนี่แหละครับพี่น้องเนาะก็คืออีหลาอุ๋งอิ๋งกะ
หาไม้แค่ปลาเผาไฟ พวกเธอเห็นคุณเป็นผู้หญิง
ก่อนสิฮู้ผลนั่นกะอีหลากะ
ไม่มีที่ที่ยังตั้งใจ อ๋อใช่แล้ว
ขอบคุณ เอฟซีตั้งแต่เช้านะครับพี่น้องขอบคุณ
ต้องหลีกเลี่ยงยุงและแมลงตามชนิด
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่โหวตให้อีหลาก็คือได้บ่ได้บ่เป็นหยังนั่นคือตอนที่อีหลา
ไม่ให้มันเลื้อยขึ้นตัวเรา ฉันรู้ว่านายไม่ทำแบบนั้นหรอก
เอ่อ ขอบคุณตอน
นายไม่ได้ล้อเล่นกับพวกเขา
มือมือมือนี่นะครับพี่น้องช่วง
พูดอะไรอยู่
สายๆหรือว่านั่นนะพี่น้อง
พวกเขากำลังตั้งใจที่นี่
เฮาก็บ่
ข้างนอกลมแรงมาก
ซีเรียสหยังบ่นะเพราะหยังครับพี่น้อง
ไปเล่นกันเถอะ
เฮาฮู้แล้วว่า
ฉันคงไม่สบายใจแน่
อีหล่า
แล้วแกคงไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแน่
คงสิบ่ได้ครับพี่น้องเพราะหยังถึงฮู้เพราะว่าถ้าได้นะอีหล่าต้องไปอยู่แล้วครับพี่น้องนี่อีหล่าบ่ได้
คนไม่ไหวแล้วหรือไง ที่อยากฉันจะเป็นคนแบบนั้นได้ยังไง
แต่เขาเชิญอีหล่าบ่นะเฮาก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง
พอเถอะ นายอย่ามาแสดงน้ำใจให้ฉันเห็นเลย
คือความคิดเอฟ ซี หลายอย่างครับพี่น้องหนึ่ง
ฉันมองแล้วนายคงไม่เคยผ่านเรื่องแบบนั้นมา
ก็คิดว่าสิเชิญเชิญนี่ล่ะเชิญอีหล่าเนี่ยไปฮ้องเพลง
ฉันบอกนายเถอะ
ในเวที
เดี๋ยวพวกผีในหุบเขานี้จะขึ้นมา
คมชัดลึกอวอร์ดในฐานะ
เสียงดังขึ้นเลย
เป็นแชมป์เก่าหรือว่าเป็นคนที่เคยได้มาไล่เอ้ยเคยได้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 เอนั่นแหละไอ้คมชัดลึกอวอร์ดมาล่ะครับพี่น้องคนที่เคยได้มาล่ะคิดว่าสิเชิญอีหล่าไปฮ้อง
และแล้วพวกเราไปก่อนกันเถอะ ฉันคงไม่ไหวแล้ว
หรือว่าเชิญอีหล่าไปหยังอะแต่ผลออกมาก็คือ
พี่ใหญ่คะ วันนี้ผมขอบคุณพวกคุณมากจริงๆ
บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าอีหล่าบ่ไปครับพี่น้องเชิญบ่เชิญน่ะเฮาบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าอีหล่าบ่บ่ไปครับแต่ผลสุดท้ายก็สุดท้ายก็
ถ้าไม่ใช่สำหรับคุณแล้วเรารอขาข้างนี้จะทำอย่างไร อันน่ะ คุณคงเหนื่อยแล้ว ไปพักผ่อนเถอะ
ฮู้ผลนะครับพี่น้องฮู้ผลแล้ว
วันนี้ฉันกับน้องชายจะเข้าเวรที่นอน
ว่า คนที่ได้ก็คือไลอันนะครับพี่น้องไลอันน่ะที่ได้ที่แข่งกับอีหล่าอยู่ตลอดอะสูสีกันตลอดอะครับพี่น้องแต่เฮาก็งึดอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องงึดหยังครับพี่น้องงึดก็คือช่วงที่ใกล้สิหมดเวลาน่ะอีหล่านำอยู่ครับพี่น้องอีหล่านำอยู่ทุกคนก็ว่าอีหล่านำไผๆก็ว่าอีหล่านำจังใดก็ได้
ได้เลยงั้นขอให้พี่ใหญ่ช่วยหน่อยนะ เข้าใจแล้วไป นี่มันเกินไปแล้วหรือไง
แต่สุดท้าย
ฉันคงไม่ควรดูต่อไปแล้ว
มันก็บ่ได้ครับพี่น้อง
จะเป็นอะไรขึ้นถ้าฉันเป็นผีขึ้นมา
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่ได้ก็เป็นหยังบ่ซีเรียสครับพี่น้องบ่ซีเรียสเพราะว่าเฮาฮักอีหล่าบ่ได้เพราะว่าอีหล่าได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเฮาบ่ได้มักอีหล่าตรงนั้นครับพี่น้องเฮามักเพราะว่าอีหล่าคืออีหล่าอีหล่าเป็นตรงอีหล่าเองแล้วก็เฮาก็สนับสนุนมาก็ตั้งแต่อีหล่าไปสมัครมื้อแรกแล้วก็ขึ้นเวทีได้ฮ้องเพลงเฮาก็ได้ไปเห็นนั่นแหละครับพี่น้องเฮาก็ได้ได้ฮักอีหล่ามาตลอดฮักมันอีหล่ามาตลอดจนสุดท้ายอีหล่าเฮาก็ได้รางวัล
แบบนี้ไม่ดีหรอก ต้องเสียงลมแรง
คมชัดลึกอวอร์ดช่วงนั้นน่ะเอาง่ายๆก็คือมันแทบจะบ่มีไผโหวตคนอื่นเลยครับพี่น้อง
ฉันกำลังจะยิงปืนแล้วนะ แต่คุณมาบอกว่าไม่ดีหรอก คุณอย่าบอกว่าคุณไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย
โหวตคู่แข่งเลยเพราะว่าหยังอีหล่ากำลังดังกำลังปังนั่นแหละครับพี่น้องอีหล่ากำลังดังกำลังปัง
นั่นอย่างน้อยแค่ยืนเฉยๆ
ก็เฮ็ดให้อีหล่าน่ะได้
เธอเป็นสาวสวยรูปร่างสุดฮอตแบบนั้นได้ยังไงนะ
สองรางวัล ในเทื่อเดียวปีเดียวครับพี่น้อง
ในใจเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
ปีเดียวในอีหลาได้สองรางวัลนี่ก็คือความสุดยอดของเอฟ
มันเหมือนกับฟ้าประทานมาเลยนะ
ซี แค่นั้นก็คือสุดยอดแล้วครับพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงนะพี่
ตั้งแต่นั้นมา
ถ้าพี่ฉันบินไปด้วย
คนก็ติดตามหลายครับโอเนี่ย
อี
คนเฒ่าคนแก่คนอายุหลายเอ้ยคนบ่เคยบ่เบิ่งหมอลำกับมาเบิ่งหมอลำ
เลือกเอาทีวีจากอย่างที่เหมาะกับคุณแม่หยิบไปเลย
มาเบิ่งหมอลำเพราะไผครับพี่น้องเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องผมก็เงิดหลายแหละครับพี่น้องไอ้คู่แข่งที่ว่านะบางคนเนี่ยผมฟังแล้วก็บ่เป็นหมอลำเลยครับพี่น้องจักเป็นหมอลำตรงใดผมก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องแต่เพลงอีหล่า
ที่นี่มืดมากแล้วยังไง ฉันกลัวอะไรเหรอ โอ้ที่ฉันบอกว่าที่จะเขาไม่ได้เป็น เอ้ย
ที่ไปนะมันเป็นเพลงหมอลำล้วนๆครับพี่น้อง
เธอ พูดอีกแล้วนี่
นี่แหละก็คือหมอลำล้วนๆเขาถึงไป
ผู้ชายหรือเปล่าก็ยังเป็นเด็ก
เอ
เธอก็ไปอยู่กับอื่นเถอะ
อ ก็เอินเกี่ยวกับหมอลำอะครับพี่น้อง
ใช้ชีวิตแค่นี้ก็พอ ถ้าได้กินน้ำตาอีกครั้งหนึ่งยอมมีชีวิตน้อยลงร้อยปีเลย
คือน่าสิเป็นแบบว่า เอียงนะ
ไม่กลัวท้องเหรอ ท้องอะไรเล่า
หมอลำยอดนิยมนะครับพี่น้อง
แล้วเธอนี่มันมีปัญหาใช่ไหม
หมอลำยอดนิยมมันมันต้องเป็นหมอลำนะครับพี่น้องแต่ฟังแล้ว
ฉันขอโทษนะ เหมือนนายที่สุดยากจนยากจน คนอื่นเห็นนายก็เลยนึกไป
ไผคิดจังใดแน่ครับพี่น้องไปฟังเพลงที่คนอื่นฮ้องแล้ว
ถ้านายไม่อยากจะยา อย่าทำให้ฉันเสียเวลา
ที่มาแข่งกับอีหลาแล้ว
เดินไปให้
คิดจังใดแน่ครับพี่น้อง นี่แหละแต่คนจะคิดนะครับพี่น้องเนาะแต่ในความคิดผมเนี่ยว่าหมอลำมันต้องเป็นแบบอีหลา ฮ้องเพลงแบบอีหลา หรืออีกคนนึงก็ไอ
ว้าว
ของไอโตเกียวมิวสิกอย่างยูกินะครับพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
เรือก็อีกอันนึงก็อาอายครับพี่น้องนั่นคือเป็นแบบหมอลำครับพี่น้อง
ฮ่า
นั่นก็คือเป็นแบบหมอลำเป็นหมอลำแท้ๆนะครับพี่น้องแต่คนอื่นผมบ่ฮู้ครับพี่น้อง
ขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าลุงจะเป็นแบบ
ผมบ่ฮู้ว่าเป็นหมอลำหรือบ่แต่ผมบ่ฮู้ครับพี่น้อง
เธอก็ลุงนี่หว่า
นี่แหละครับพี่น้อง
ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
อีกจุดนี้แหละครับจุดหนึ่งที่ผมเบิ่งแล้วมันแปลก อ่าแปลก คือในความคิดของผมแล้วมันคนอื่นนะครับพี่น้องอันนี้บ่ได้โทษไผนะครับพี่น้องผมรู้สึกว่าเบิ่งแล้วมันมัน
ฉันมีเรื่องมาถาม คุณมาที่นี่เพื่อสำรวจหาสินทรัพย์จริงๆหรือ
มัน แปลกแค่นั้นเองครับพี่น้อง
หรือเหมือนลุงที่มาหาความตื่นเต้น
จังใดก็ตามเฮาก็ ติดตามอีหล่าคือเก่าครับพี่น้องติดตามอีหล่าคือเก่าเฮาก็บ่ได้คิดที่
แน่นอนว่าไม่ใช่ ฉันกับเขาแค่รู้จักกันระหว่างทาง ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน
แบบ หนีจากอีหล่าเพราะหยัง
คุณอย่าบอกนะจ๊ะ
เฮาฮักอีหล่ามาตั้งแต่นั่นจนถึงนี้ปีกับสองปีกว่าแล้วครับพี่น้องสองปีกว่าแล้วเนาะตั้งแต่เฮา
ร้อนเหรอ อ้าเปล่าไม่มีอะไร ทำไมถึงเป็นส้ม
สนับสนุนคอยติดตามอีหล่ามาก็สองปีกว่าแล้วครับพี่น้องก็เฮาก็จะสนับสนุนต่อคอย เชียร์อีหล่าต่อแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าต่อสินะครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็บ่มีปัญหาอยู่แล้วครับพี่น้องได้บ่ได้อันนั้นก็บ่ซีเรียสครับพี่น้องบ่ซีเรียสแล้วก็ฮู้แล้วว่าไผได้เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็ผ่านไปครับพี่น้องแต่มีอีกอันนึงครับพี่น้อง
พูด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 
อยากให้
พูด
ไปโหวตให้ก็คือ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับพี่น้องลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็คือ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่คุณคิดได้ไง
เออ เอาง่ายๆกับพิมพ์ชื่ออีหลาแล้วก็ตามด้วยแอล
มาที่อวกาศที่ห่างไกลแบบนี้เพื่อสำรวจแร่
เก้า หรือจังใดนะครับพี่น้องแล้วก็
ต้องถามสำหรับเหรอ เออ
ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่
คนงานต้องมีชีวิตอยู่
สี่สองสอง อีหยังเนาะ
บริษัทมีลูกค้าคนหนึ่งอนุญาตชนิดหนึ่งก็ยัง
ยังอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งผมเขียนไว้อยู่ผมเบิ่งให้ครับพี่น้อง เอส่งไปที่
ดังนั้นผู้บังคับบัญชาจึงส่งฉันมาที่นี่เพื่อสำรวจแร่
ของไหนได้ได้เบิ่งให้ครับพี่น้อง
หลังจากนี้จะส่งเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาพิจารณาอนุญาตให้ถูก
เห็นเห็นแบบแบบโยเขียนไว้ครับพี่น้อง อ่านี่นะครับส่งเอฟเอสไปที่
แล้วคุณล่ะหาแร่
สี่สองสองหนึ่งเก้าสี่ห้าครับพี่น้องหนึ่งเก้าสี่ห้าครับพี่น้องเราไป
ทำเครื่องประดับเหรอจริงๆแล้วฉันไม่ได้มาหาแร่จริงๆครับ ฉันมาทั้งคน
เอ่ อไปโหวตให้อีหลาอีกรอบนึงครับพี่น้องว่ารางวัลนี่อีหลาเคยได้มาแล้วสักสองปีซ้อนแล้ว
หาคุณของคุณนะคะ พี่สาวฉันพี่สาวคุณเด็ก
แต่ปีนี้คิดว่าอีหลาเปอร์เซ็นต์อีหลาตอนนี้สูงคักครับพี่น้อง
เพียงพี่สาวฉันชอบการผจญภัยและการหาสินทรัพย์ตั้งแต่เด็ก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับคนอื่นสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบกว่ายี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องแต่อีหลาเนี่ย
เมื่อหลายปีก่อนเธอได้ฟังคำเตือนจากครอบครัวและมาที่นี่ ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็หายตัวไป
ขึ้นสี่สิบ แล้วครับพี่น้องจังใดเฮาก็
ตอนนี้พ่อแม่ของคุณร้องไห้ทุกวันเลย
เชื่อว่า อันนี้อีหลาได้อยู่แล้ว
ขอโทษนะ
เพราะว่าอย่างไรครับพี่น้องเอเพจของหมอลำอีหลาก็ได้
ไม่เป็นไร
คืออีหลาได้มาหลายอย่างแล้วครับพี่น้องได้มาแทบทุกอย่างแล้วครับพี่น้องได้จนแบบว่ารางวัลเนี่ยสิเต็มบ้านละมั่งปานนี้ครับพี่น้อง
ชีวิตของคนเรามันเปลี่ยนไม่กี่นาทีเท่านั้น คนที่เราหลงตามหามาก ฉันคิดว่าเขาคงคิดถึงบ้านมาก
จังใดก็สนับสนุนแล้วก็อีกเรื่องนึงครับพี่น้อง
คิดถึงการกลับบ้านแน่แหละ การเร่ร่อนอยู่ข้างนอกก็เป็นเพียงวิญญาณที่โดดเดี่ยว
วันปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือยี่สิบเก้ามียี่สิบแปดมิถุนายนครับยี่สิบแปด
ดังนั้นไม่ว่าจะตายหรือมีชีวิตอยู่
น่าจะเป็นยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับพี่น้องแล้วก็
ฉันจะต้องหาตัวเขาให้เจอ
วันเกิดอีหลาวันที่สิบสามกรกฎาคมเล่นอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้องผมได้ยินข่าวว่าเล่นอยู่ขอนแก่นครับพี่น้อง
จะไม่คิดที่เขาไปที่เขาอาหลาแล้ว แล้วคุณทิ้งศพไว้ในป่าใช่ไหม
จังใดเฮาก็ไผมีเวลาไผนั่นก็ไปได้ครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรฉันเห็นคนนั้น
แล้วก็อีกอันนึงก็คือสิบเจ็ดกรกฎาค
น่าจะมาอาหลาฟังแน่นอน
มวัน
อาจจะมีคนรู้จักบ้าง
ฉายหนังคายอ้อทั่วประเทศครับพี่น้องทั่วประเทศไทยและก็ประเทศลาวครับพี่น้อง
เดี๋ยวฉันไปเยี่ยมหาเขาขอบคุณนะ
ถ้าเบิ่งว่า
อา
เบิ่งแล้ว
นั่นมันอะไรนะ
รู้สึกจังใด ซึมคือเอบอสโจหรือว่า เซนนอนวาบอเสาบอก็ต้องถาไปเบิ่งมือนั่นแหละครับพี่น้องมือสิบเจ็ด
อาไม่เป็นไร แค่แมลงสาบเอง ฉันกลัวคนเลยหนีไปแล้ว
กรกฎาคมสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับพี่น้องคายอ้อนะครับพี่น้องจังไดก็ติดตามไปเบิ่งนะครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึงอ่ะอย่าลืมครับพี่น้อง
ไม่กล้าเข้ามา ไม่เป็นไรสบายใจได้ ขอโทษนะ
แท็กซี่หลงทาง Channel
ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ไม่ค่อยดึกแล้ว
มากดไลค์กดแชร์
กลางคืนแบบนี้มีแมลงสาบเยอะ
ให้แน่เด้อครับพี่น้องคอยสนับสนุนแน่ครับพี่น้องก็สิได้เว้าเรื่องเล่าอีหลาแน่คันอีหลาเขามาก็สิได้มาทายอีหลาลง
ไม่งั้นเราน่าจะไปพักผ่อนกันเถอะ คือว่าคุณช่วยนอนเป็นเพื่อนฉันได้ไหม
ลงเพจแน่ลงเอ่อ YouTube แน่แล้วก็อีกเรื่องนึงครับพี่น้องไปติดตามเพจให้แน่เด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทางเหมือนกันคือกันครับพี่น้องเซ็กซี่หลงทางเอแท็กซี่หลงทาง
นอนเหรอคุณ อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันแค่กลัวมากเกินไป งั้นเราไปกันเถอะ
แฟนเพจครับพี่น้องแท็กซี่หลงทางแฟนเพจครับพี่น้องไปติดตามตรงนั้นนำเด้อครับพี่น้องเด้อติดตามให้แน่ก็ไป ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่เก้าคนครับพี่น้อง <laughs> จังใดกันอย่าลืมไปติดตามกันแน่นะครับพี่น้องให้สนับสนุน
เธอไม่เคยเห็นอลิสหรอ
ไปกับผมก็เฮ็ดโดยที่ผมบ่ฮู้หรอกครับผมเฮ็ดไปจังซั่นล่ะผมบ่ฮู้หรอกว่าผมต้องไปเฮ็ดต่อใดจังใดต่อคัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ ฉันรู้สึกว่าเธอนอนตลอดเลย
ลูกบ่เฮ็ดให้หรือว่าหมู่บ่เฮ็ดให้ก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับเอฟซีสาวน้อย
ฉันแค่ยังไม่คุ้นเคยนิดหน่อย
เอฟ ซี ลาวอิงครับขอบคุณครับ
ถ้าเธอไม่คุ้นเคยฉัน